เอาล่ะก็ผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ มาพบกับผมจิจิมูฟี่และคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสปอยเรื่องผู้สืบทอดพลังเทพนะครับและถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้และชื่นชอบ ผมก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับผม หลังจากที่พระเอกได้เข้าต่อสู้กับเทพเซียนขั้นสีทอง ฉากนะครับผมก็จะตัดมาที่พวกเผ่าเทพสงคราม และแม่นางยานลิงซิวแห่งเผ่าเทพเพลิงสีม่วง ก็ได้บอกกับลี่เซี่ยหยาง แห่งเผ่าเทพสงคราม ถึงข้อตกลงนะครับผมที่มีมานับพันปี ซึ่งมันก็คือสนธิสัญญาที่ได้บอกเอาไว้ว่า เผ่าเพลิงสีม่วงของแม่นางยานลิงซิวจะต้องอยู่ภายใต้อำนาจของเผ่าเทพสงคราม แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่เปลวเพลิงสีม่วงได้ลุกขึ้นโชติช่วงทั่วท้องฟ้า ก็แสดงว่าสนธิสัญญานั้นก็จะถือเป็นอันสิ้นสุด แต่ทว่าลีเซียหยางเนี่ยนะครับผมก็จะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้น เพราะเผ่าเทพสงครามเป็นเผ่าชั่วร้ายที่ไม่ยอมทำตามสัญญานะครับทำให้แม่นางยาลิงซิวจึงได้ขอทำการท้าประลอง เพราะทั้งสองนั้นต่างก็เป็นยอดฝีมือจากเผ่าของตนเองนะครับผม และถ้าหากแม่นางสามารถเอาชนะได้ เผ่าเทพสงครามก็จะต้องปล่อยพวกนางไป และนางก็จะเป็นผู้นำคนต่อไปของเมืองเอง และทันใดนั้น แม่นางยาลิงซิวก็ได้เปิดฉากโจมตีด้วยวิชามีดบินทำให้ลี่เซี่ยหยางเขานั้นก็ถึงกับกระเด็น ซึ่งต่อมานะครับผมลี่เซี่ยหยางนั้นก็ได้ซัดกระบวนท่าวิชาเทพเจ้า ใส่แม่นางยาลิงซิว จากนั้นลี่เซี่ยหยางก็ได้พูดขึ้นมาว่า เจ้านั้นไม่สามารถเอาชนะข้าได้หรอก ซึ่งแม่นางยาลิงซิวจึงได้ตอบกลับว่าเจ้าเองก็ได้ต่อสู้อย่างสุดกำลัง จนเกือบหมดแรงอยู่แล้ว และอย่าหาว่าข้าใจร้ายกันแล้วกันที่ต้องใช้วิชานี้ออกมา ซึ่งลีเซียหยางนั้น เขานะครับก็ได้โดนวิชามีดบินเข้าไปเต็มๆจนถึงกับพ่ายแพ้ แต่ก็โชคดีนะครับผม เพราะแม่นางยาลิงซิวก็ไม่ได้กะจะเอาชีวิตของเขาไปในทันที แต่กลับบอกว่าสนธิสัญญานั้นถือเป็นอันสิ้นสุด และจากนี้ไปเผ่าของข้านั้นก็จะเป็นอิสระจากพวกเผ่าเทพสงคราม แต่ทว่าพวกเราก็จะยังเป็นพันธมิตรกันอยู่ จากนั้นก็มีคนนะครับมารายงานกับทั้งสองคนว่า ตอนนี้พระเอกได้เดินทางมาถึงเมืองแล้วทำให้ทั้งสองก็รีบเดินทางมาที่เมือง และก็ได้พบกับพระเอก ซึ่งพระเอกก็ได้บอกนะครับผมว่าตอนนี้เขานั้นกำลังไล่ตามเทพเซียนอยู่และไม่ต้องการจะมีเรื่องกับทั้งสองในตอนนี้จากนั้นก็ได้มีนกบินมาซึ่งมันนะครับผมก็ได้มาพร้อมกับศัตรูอีกสองคนพระเอกจึงได้บอกว่าดูเหมือนพวกเจ้าต้องการทวงเวลาข้าอยู่ที่นี่งั้นสิทำให้ลี่เซี่ยหยางก็ได้หัวเราะออกมานะครับผมแต่ทว่าทันใดนั้นแม่นางยาลิงซิลก็ได้บอกกับแม่นางลี่ซี่หัวว่าทำไมเจ้าถึงได้นำน้ำเต้าเพลิงวิเศษมายังที่แห่งนี้ด้วยซึ่งนั่นนะครับผมก็ทำให้พระเอกนั้นได้คิดในใจว่า ดูเหมือนพวกตัวโกงเนี่ยนั้นก็กำลังมีความขัดแย้งภายในกันอยู่ด้วยและจากนั้นแม่นางลี่ซี่หัวจึงได้ตอบกลับมาว่าในฐานะที่ข้านั้นเป็นหนึ่งในผู้นำของเผ่าเทพสงครามข้าขอสั่งให้เจ้าใช้วิชาเพลิงสีม่วงสังหารพยัคฆ์เงินซะซึ่งก็แน่นอนนะครับผมแม่นางยาลิงซิลจึงได้ตอบกลับไปว่าข้านั้นได้ดวลกับ ลีเซียหยางแล้วและข้าเองก็เป็นผู้ชนะเพราะฉะนั้นเจ้าจะไม่สามารถมาออกคำสั่งกับพวกข้าได้อีกต่อไปแล้วซึ่งแม่นางลี่ซี่หัวจึงได้บอกกลับว่าถ้าหากเผ่าของเจ้าอยากจะมีชีวิตรอดก็จงทำตามคำสั่งของข้าซะซึ่งพวกเผ่าเทพสงครามก็ได้คิดจะเล่นไม่ซื่อ กับแม่นางยาลิงซิลโดยการใช้เพลิงวิเศษทำลายสถานโบราณซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดพลังของเผ่าเพลิงสีม่วงทำให้พระเอกนะครับผมก็ได้ใช้จังหวะนี้ขี่ม้าออกมาได้สำเร็จจากนั้นแม่นางยาลิงซิลก็ได้พยายามจะห้ามพวกตัวโกงนะครับไม่ให้ทำลายสถานโบราณของเผ่าเธอซึ่งพวกของแม่นางนั้นก็ได้บุกมากันเพียบและพวกเขานะครับผมก็ได้ใช้วิชาไม้ตายซึ่งมันนั้นก็คือฟินิกซ์น้ำแข็งนะครับแต่ทว่ามันก็จะโจมตีผู้ที่แข็งแกร่งก่อนซึ่งพระเอกนั้นก็ดันมาที่นี่พอดีทำให้เขานะครับผมก็โดนนกน้ำแข็งไล่โจมตีใส่พระเอกจึงได้บอกไปว่าข้าน่ะไม่เกี่ยวข้องสักหน่อยข้าก็แค่มาดูเฉยๆเองซึ่งม้าของพระเอกนั้นมันนะครับก็ได้ทำการเข้าไปซัดกับนกน้ำแข็งและจากนั้นนกน้ำแข็งนะครับผมก็ได้ทำการแยกร่างออกมาพระเอกจึงได้ทำการใช้หอกเทพเข้าโจมตีและจากนั้นพระเอกก็ได้เข้าไปทำลายน้ำเต้าเพลิงวิเศษจนทำให้มันนั้นก็เกิดเป็นแรงระเบิดอันมหาศาลและพระเอกนั้นก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับกับการกระทำของพวกเผ่าเทพสงครามที่ไม่ทำตามข้อตกลงแถมยังไปทำลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าเพลิงสีม่วงอีกด้วยทำให้แม่นางลี่ซี่หัวก็ได้ถามกับพระเอกนะครับผมว่านี่มันไม่ใช่ศึกของเจ้าแล้วเจ้ามายุ่งทำไมกันพระเอกจึงได้ตอบว่า ข้าก็แค่ไม่ชอบการกระทำของพวกเจ้าก็เท่านั้น พวกเจ้านั้นได้ทำลายเกียรติของเผ่าเพลิงสีม่วงโดยการทำลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แถมยังไม่ทำตามสัญญาอีกต่างหากเห็นทีครั้งนี้ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปไม่ได้ซึ่งจากนั้นแม่นางลี่ซี่หัวจึงได้ออกคำสั่งให้เผ่าเทพสงครามบุกไปโจมตีที่เมืองแห่งเปลวเพลิงสีม่วงทำให้แม่นางยาลิงซิล ก็ถึงกับต้องสั่งให้ลูกน้องกลับไปปกป้องเมืองและลี่เซี่ยหยางเขานั้นก็ได้บอกว่าเป็นเพราะเจ้าที่ไม่ยอมจำนนต่อเผ่าของพวกเราเพราะฉะนั้นสงครามจึงต้องเกิดขึ้นและข้าก็ได้ทำลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าเจ้าไปแล้วและเมืองของเจ้าเองก็จะต้องถูกทำลายภายในไม่ช้าอีกด้วยซึ่งจากนั้นนะครับผมการต่อสู้นั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยพระเอกก็ได้เข้ามาช่วยแม่นางยาลิงซิลในการต่อสู้กับพวกเผ่าเทพสงครามซึ่งลีเซียหยางเขานะครับผมก็ได้ใช้วิชาลับประจำเผ่าเทพสงครามซึ่งมันนะครับก็จะทำการแปลงจิตวิญญาณออกเป็นสองดวงเพื่อเพิ่มระดับพลังให้กับผู้ใช้ทำให้ลีเซียหยางนั้นมีระดับพลังเพิ่มขึ้นเป็นขั้นสีส้มนะครับผมและจากนั้นพวกเขาก็ได้ซัดกันต่อซึ่งก็เป็นลี่เซียหยางที่ไม่สามารถรับการโจมตีจากวิชาเทพของพระเอกและหอกเทพประจำสำนักอีกาได้ทำให้เขาก็ได้โดนพระเอกนะครับผมโจมตีเข้าไปที่ตาสัญลักษณ์ที่หน้าผากทำให้วิญญาณของนกน้ำแข็งนั้นมันก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมาซึ่งมันนะครับผมก็กำลังจะบินไปโจมตีเมืองใกล้เคียงทำให้พระเอกก็ต้องใช้วิชาหอกเทพขว้างใส่มันนะครับซึ่งนกน้ำแข็งนั้นมันก็ได้ดำหนีหายลงไปใต้ดินพระเอกจึงได้ทำการใช้วิชาเขี้ยวพยัคฆ์โจมตีลงพื้นดินนะครับผมทำให้นกน้ำแข็งมันก็ต้องรีบบินกลับขึ้นมาและจากนั้นพระเอกก็ได้พยายามจะใช้วิชาเทพไล่ตามนกน้ำแข็งไปนะครับจนกระทั่งพระเอกนั้นก็ได้เดินทางมาถึงที่ศาลเจ้าร้างแห่งหนึ่งและนกน้ำแข็งก็ได้ย้ายวิญญาณเข้าไปในรูปปั้นและเข้ามาโจมตีพระเอกในทันทีนะครับแต่ทว่าในที่สุดพระเอกนั้นก็สามารถจัดการมันลงได้สำเร็จและจากนั้นนะครับผมพระเอกนั้นก็ได้กลับมาหาพวกเผ่าเทพสงครามและก็ได้บอกกับราชาคิงคองว่าถ้าหากเจ้ายังไปร่วมมือกับเผ่าเทพสงครามอีกข้าก็จะบุกไปโจมตีเมืองของเจ้าซะเลยและถ้าหากเจ้าไม่เชื่อข้าก็จะไปจริงๆล่ะนะทำให้ราชาคิงคอง ก็ถึงกับบอกว่าเขานั้นจะไม่ไปร่วมมือกับเผ่าเทพสงครามแล้วและขอให้พระเอกอย่าได้ไปโจมตีเมืองของเขาด้วยพระเอกนะครับผมจึงได้ให้สัญญาทำให้ตอนนี้พวกพระเอกและแม่นางยาลิงซิลก็ได้นักรบที่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งและจากนั้นพระเอกก็ได้ขี่ม้าไล่ตามพวกเผ่าเทพสงครามไปจนกระทั่งมาถึงที่เมืองหลวงนะครับผมเจ้าพวกนั้นจึงได้คุยกันว่าเจ้าพยัคฆ์เงินนั้นกล้าดียังไงถึงได้บุกมาที่นี่เจ้าหมอนั่นคงคิดว่าตัวเองเป็นเทพเซียนงั้นสิถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าพยัคฆ์เงินป่านนี้พวกเราก็คงจะสังหารแม่นางหยาลิงซิวได้แล้วและข้าก็หวังว่าเทพเซียนของพวกเรานั้นจะสามารถเอาชนะเทพเซียนของเผ่ามนุษย์ได้แล้วและงานต่อมาของพวกเรานั้นก็คือการกำจัดเจ้าพยัคฆ์เงินซะซึ่งพวกเราก็จะเป็นคนลงมือสังหารเจ้าหมอนั่นด้วยตนเองและจากนั้นแม่นางลี่ซี่หัวก็ได้สั่งให้ทหารทำการปิดประตูเมืองและนางนะครับผมก็ได้เป่าแตรสงครามเพื่อประกาศว่าได้มีผู้บุกรุกเข้ามาในเมืองแล้วซึ่งพระเอกนั้นก็ได้มุ่งหน้าไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกตัวโกงและพระเอกก็ได้ใช้วิชาเทพฝ่าดงทหารเข้ามาได้สำเร็จและเขานะครับผมก็ได้เจอกับสัตว์อสูรระดับ6ที่พวกตัวโกงนั้นได้ทำการปล่อยมาพระเอกจึงได้บอกไปว่าข้ารู้จักเจ้านะตามบันทึกเคยได้บอกไว้ว่าเจ้านั้นคือแรดทองคำสัตว์ในตำนานที่เคยช่วยชีวิตเผ่าเทพสงครามไว้ในศึกสงครามเมื่อหลายร้อยปีก่อนแต่ข้าก็สัมผัสได้ว่าเจ้านั้นแก่ลงไปมากและพลังของเจ้าก็ลดลงไปเช่นกันเพราะจริงๆแล้วอสูรระดับ6นั้นมีพลังเทียบเท่าเทพเซียนยังไงล่ะแต่ที่ข้าเห็นมันกลับไม่ใช่แบบนั้นซึ่งแรดทองคำก็ได้ตอบกลับมานะครับว่าเจ้ามนุษย์ช่างทะนงตนยิ่งนักซึ่งหลังจากที่ทั้งสองนะครับผมได้เข้ามาซัดกันพระเอกนั้นก็ได้ทำการเผยพลังที่แท้จริงซึ่งพลังของพระเอกมันก็ได้ปรากฏออกมาเป็นสีทองทำให้อสูรแรดก็ตกใจมากๆนะครับผมและก็ได้ทำการซัดพลังเพื่อเข้าโจมตีพระเอกแต่ทว่าพระเอกนั้นก็สามารถรับการโจมตีเอาไว้ได้และพระเอกก็ได้บอกว่าวิชาเทพที่ข้าได้มานั้นมันทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นได้รวดเร็วมากๆและยิ่งข้าได้ต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งมันก็จะยิ่งเพิ่มระดับพลังให้มันเพิ่มมากขึ้นไปอีกซึ่งพระเอกก็กะว่าจะใช้ การดวลในครั้งนี้นะครับผมเพื่อเพิ่มระดับพลังของตัวเองและพระเอกนั้นก็ได้บอกมันไปว่าเพื่อเป็นการขอบคุณข้าก็จะช่วยส่งเจ้าให้ไปสู่สุคติจะได้ไม่ต้องตกเป็นทาสของพวกเทพสงครามซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ทำการซัดมันจนหมอบซึ่งตอนแรกนะครับพระเอกก็คิดว่ามันจบแล้วและทันใดนั้นอสูรแรดนะครับก็ได้ทำการยิงลำแสงออกมาโจมตีใส่พระเอกซึ่งพระเอกนั้นก็โดนเข้าไปเต็มๆซึ่งจากนั้นนะครับผมอสูรแรดก็ได้ทำการพุ่งเข้ามาโจมตีและพระเอกก็ได้บอกมันว่าลาก่อนนะและเขานั้นก็ได้ใช้วิชาหมัดจัดการกับมันได้สำเร็จแต่ทว่าทันใดนั้นนะครับผมก็ได้มีคนได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งพระเอกก็ไม่ได้สนใจนะครับและก็ได้รีบขี่ม้าเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเขานั้นก็ได้ทำการขโมยยาวิเศษทั้งหมดไปนะครับและทันใดนั้นลี่เซี่ยหยางก็ได้รีบวิ่งตามมาและเขานั้นก็ได้โดนหอกเทพของพระเอกซัดจนกระเด็นและต่อมานะครับผมพระเอกนั้นก็ได้มุ่งหน้าลึกเข้าไปเรื่อยๆซึ่งสถานที่แห่งนี้นั้นพระเอกก็ได้พบกับดาบศักดิ์สิทธิ์ประจำเผ่าเทพสงครามและพระเอกก็ได้คิดในใจว่าพวกเผ่าเทพสงครามนั้นได้ไล่เข่นฆ่าเผ่าอื่นๆทั่วโลกและใช้อำนาจในทางที่ผิดแต่ถ้าหากข้าสามารถชิงดาบเล่มนี้มาได้สำเร็จแล้วก็จะทำให้เจ้าพวกนั้นลดความบ้าอำนาจลงไปได้เยอะอย่างแน่นอนและทันใดนั้นนะครับผมพระเอกก็ได้ดึงดาบออกมาและได้ทำการปลดปล่อยพลังทั้งหมดจากดาบออกมานะครับจากนั้นแม่นางลี่ซี่หัวก็ได้ทำการประกาศว่าจงหยุดพยัคฆ์เงินให้ได้และนำดาบเล่มนั้นกลับคืนมาให้สำเร็จซึ่งจากนั้นพระเอกนะครับผมก็ได้โดนวิชาหม้อแห่งมังกรใต้เข้าโจมตีนะครับทำให้พระเอกก็โดนขังอยู่ด้านในและแม่นางลี่ซี่หัวก็สั่งให้ทหารทั้งหมดโจมตีเข้าไปที่หม้อมังกรนะครับผมเพื่อเป็นการปลุกพลังของหม้อมังกรพระเอกจึงได้บอกไปว่างั้นข้าขอดูหน่อยก็แล้วกันว่าพลังของหม้อในตำนานของพวกเจ้านั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียวซึ่งลี่เซี่ยหยางเขาก็ได้บอกว่าต่อให้เป็นเทพเซียนก็ยังยากที่จะรอดจากหม้อมังกรไปได้คราวนี้แหละเจ้าพยัคฆ์เงินจะต้องเสร็จพวกเราอย่างแน่นอนและแม่นางลี่ซี่หัวก็ได้บอกต่อนะครับว่าจงจำไว้ให้ดีล่ะเจ้าพยัคฆ์เงินว่าไม่มีผู้ใดจะมาต่อต้านเผ่าเทพสงครามของเราได้และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผู้สืบทอดพลังเทพในคลิปนี้ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับก็ได้ดำเนินมาถึงซีซั่นที่3แล้วนะครับผม และภาพเนี่ยก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับมันก็จะคล้ายๆกับเรื่องดาบวิญญาณราชันนะครับที่ภาพเนี่ยมันจะค่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับผมและยังไงผมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้และสำหรับตอนต่อไปนะครับผมก็จะพยายามมาทำคลิปสปอยยาวๆให้คุณผู้ชมฟังกันอีกเช่นเคยนะครับและถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ผมก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วผมก็ต้องกราบขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม